สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ยังคงมีเกมฟุตบอลสนามต่อเนื่องนะครับเราก็เลือกเกมที่น่าสนใจ 7 คู่ ในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วก็เดเบโพคาวของเยอรมันรอบ 32 ทีมมาฝากแฟนฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับหากใครไม่หนำใจต้องการคู่ทีเด็ด VP ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มมีการนำเรื่องสดรุ้นความเด็ดชี้ตั้งรวยลมโต้ยความในบินเดียวครับและระบบสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้เราไปออกสตาร์ทกันที่ศึกบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นเกมระหว่างเลเช่เจอนาโปลีแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ไปดูผลการของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับเลเช่ตอนนี้ ก็อยู่อันดับ 16 ของตารางคะแนนนะครับลงเล่นไป 8 เกมครับชนะเกมเดียวเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 4 นัดมี 6 แต้มครับส่วนฝั่งของนาโปลีทะยานขึ้นไปรั้งจ่าฝูงอีกครั้งนะครับลงเล่นไป 8 นัดชนะ 6 แพ้ไป 2 มีอยู่ 18 คะแนนครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดเลเช่เจ้าบ้านครับชนะเกมเดียวเสมอ 2 แพ้ 2 ล่าสุดก็เพิ่งแพ้อูดิเนเซ่มา 3-2 ส่วนฝั่งของนาโปลีผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดได้ 3 แต้มสำคัญด้วยการเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลาน 1 ในทีมลุ้นแชมป์ปีนี้ไป 3-1 ครับส่วนสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของทางทีมเจ้าบ้านนะครับเลเช่เนี่ยไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเต็มที่ทำได้เพียงแค่เสมอ 1 นัดนะครับส่วนที่เหลือ 4 นัดเนี่ยนาโปลีชนะรวดครับ2เกมหลังสุด ก็ เป็นทางนาโปลีที่ชนะด้วยสกอร์เดียวกันเลยนะครับ1-0 ทั้ง 2 นัดรวมถึงเกมล่าสุดที่เจอด้วยครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นครับเลเช่วันนี้ไม่มีฟิลิปมาสวิสกี้เหมือนเดิมแล้วก็กาบี้ชองนะครับที่เจ็บพักยาวอยู่แล้วแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบใดๆนะครับก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมแต่อย่างใดส่วนนาโปลีปัญหาหนักเลยครับอามี่รามานี่กองหลังแล้วก็สตานิสลาฟโลบอตกาก็ยังไม่ฟิตนะครับส่วนโรเบโลลูกากูรวมไปถึงลาสวูดฮอยลุน2กองหน้าก็เจ็บพักยาวอยู่แล้ว ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเสียเควินเดอบรอยนะครับที่เจ็บเพิ่มไปอีก1คนครับส่วนการจัดทัพเลเช่ก็จะมีเมดอนเบริชาคุมเกมในแดนกลางนะครับส่วน3ตัวรุกก็อาจจะเป็นซานติโกปิเอโรตินิโคลาสตูลิชแล้วก็เตเต้มูเรเต้นะครับส่วนนาโปลีเนี่ยก็จะยึดตัวหลักชุดเดิมครับมีบิลลี่กิลมอร์นะครับคอยตัดเกมประสานงานกับอังเดแฟรงค์อันกิซ่านะครับที่ล่าสุดได้รับรางวัล Man of the Match ด้วยนะครับในเกมชนะอินเตอร์มิลานที่เหลือ3คนครับเป็นเดวิดเนเลสนะครับสกอตแบ็กทูมิเน่แล้วก็ลอริโซลูก้าจะยืมกองหน้าตัวเป้า ก่อนเกมนาโปลีต่อ1ลูกนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่านาโปลีเนี่ยโมเมนตัมกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่2เกมก่อนหน้านี้สะดุดแพ้ไปทั้งการบุกแพ้โตริโนแล้วก็แพ้ให้กับพีเอสวีไอเฟนในศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับดังนั้นผมมองว่าพวกเขาก็คงต้องเน้น ทุกเกมหลังจากนี้นะครับโดยเฉพาะการเจอกับเลเช่ที่ต้องบอกว่าศักยภาพพวกเขาเหนือกว่าเยอะนะครับประกอบกับเลเช่เองเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ5เกมหลังสุดโดนคู่ต่อสู้ทะลวงตะข่ายไปถึง8ประตูแม้ว่านาโปลีจะเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ดีนักในซีซั่นนี้นะครับแต่ผมยังเชื่อว่าด้วยศักยภาพแล้วก็บรรดาตัวรุกนะครับโดยเฉพาะสกอตต์แบ็กโทวิเนก็ยังอยู่นะครับแล้วโซลูก้าก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้น่าจะแบกทีมบุกไปเอาชนะเลเช่ได้สำเร็จนะครับแต่สกอร์ที่ออกมาอาจจะเป็นชนะแบบเฉียดฉิวครับฟันธงนาโปลีจะชนะ 1-0 พร้อมสกอร์ต่ำครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับก็เป็นเกมระหว่างอตาลันตาเจอ AC มิลานครับแข่งขันเวลา 2:45 นาทีครับไปดูผลงาน ของทีม เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับในช่วงหลังก็ต้องยอมรับเลยว่าอตาลันตาเนี่ยฟอร์มก็ยังรุ่มดอนนะครับตอนนี้อยู่อันดับ7ครับลงเล่นไป8นัดชนะ2เสมอ6ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีอยู่12คะแนนส่วนฝั่งของ AC มิลานอยู่อันดับ3นะครับลงเล่นไป8นัดชนะ5เสมอ2แพ้1มีอยู่17คะแนนครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของอตาลันตาก็ต้องยอมรับเลยนะครับในช่วงหลังเนี่ยฝืดเยอะ กว่าเดิมเพียบเลยนะครับพวกเขาชนะเกมเดียว ก็คือการชนะทางคลับบรูซนะครับในศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสแต่4เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครแต่ก็ไม่แพ้ใครครับเสมอไป4เกมล่าสุดเสมอกับเครโบเดเซ่มา 1-1 ส่วนฝั่งของเอซีมิลานผลงาน5เกมหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ2ล่าสุดเนี่ยเสียหมาเลยครับเพราะว่าเสมอกับปีซ่ามา 2-2 นะครับ ส่วนสถิติจากการ5เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝั่งของอตาลันตาที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป4ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งล่าสุดอตาลันตาชนะ 1-0 ครับ ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเหมือนเดิมครับอตาลันตาก็จะไม่มีจอร์จิโอสกาวินีกองหลังเซตโคลาซิดักแล้วก็บิเชลเบเกอร์นะครับแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบนะครับเพราะว่าเป็นตัวเจ็บพักยาวอยู่ก่อนด้านนี้แล้วส่วนเอซิมิลานไม่มีตัวหลักอย่างคริสเตียนพูลิซิตอาเดียงลาบิโอเปอร์วิสเอสตูปิยารวมไปถึงจารอนจาชารีแล้วก็รูเบนลอฟตันชีกนะครับลูกสั่งในเกมนัดนี้ไม่ได้ ส่วนการจัดทัพอตาลันตามีเอเดซอนแล้วก็มาริโอปัสดิตนะครับคุมเกมในแดนกลางส่วน3ตัวรุกก็เป็นอาเดโมล่าลุกมันชาวเดเคเตลาเอเล่นะครับประสานงานกับนิโคล่าคริสโตวิชที่จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าครับส่วนฝั่งของเอซิมิลานก็จะใช้ทางลูก้าโมดิชแล้วก็ยูซุฟโฟโฟนานะครับขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วน2กองหน้าก็ใช้ซาติโกคิมิเนสแล้วก็ลาเฟลเลอาครับ ก่อนเกมเอซิมิลานต่อเสมอนะครับผมยังมองว่าอตาลันตาเนี่ยแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับพวกเขาอาจจะฝืดๆแต่พวกเขาก็ยังมีจุดดึงที่ใช้ได้เลยก็คือเกมรับแล้วก็เกมในบ้านที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนเอซีมิลาน ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับแต่ก็เพิ่งไปสะดุดเสมอปีซ่ามา 2-2 ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเอซีมิลานเนี่ย เกมเยือนเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือหลายคนก็เริ่มจับทางได้แล้วว่าแนวทางของฝั่งของเอซีมิลานจะมาแนวไหนนะครับก็จะใช้พวกความสามารถเฉพาะตัวของพวกเลอานะครับหรือว่าจะเป็นซาริโกคิมิเนสคอยโจมตีคู่แข่งมากกว่านะครับเป็นบอลจังหวะแล้วก็จังหวะสวนอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนอตาลันตาแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่แพ้ใครมา5เกมแล้วแล้วก็ที่สำคัญ ตัวผู้เล่นพวกเขาเนี่ยอยู่กันครบมือเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มของอาตาลันต้าผมว่าถ้าเกมรุกมันเข้าฝักจริงๆเนี่ยไม่ใช่โอกาสเปลืองนะผมว่าวันนี้โอกาสที่อาตาลันต้าจะพลิกเอาชนะเอซีมิลานเนี่ยผมมองว่ามีได้สูงเลยผมว่าวันนี้อาตาลันต้าจะไม่แพ้ จะเก็บ1หรือ3แต้มเท่านั้นแต่ว่าผมมองว่าโอกาสที่ได้3แต้มมีมากกว่าครับวันนี้ให้เลือกเชียร์อาตาลันต้าจะเปิดบ้านชนะเอซีมิลาน 2-1 พร้อมสกอร์สูงครับ ส่วนคู่ต่อมาครับเป็นศึกบอลคาราบาวครับรอบ16ทีมสุดท้ายเป็นเกมระหว่างกริมสบี้ทาวเจอเบรนท์ฟอร์ดแข่งขันเวลา 02:45 นาทีนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของกริมสบี้นะครับที่เพิ่งเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบไปเนี่ยก็อยู่ในลีก2ครับอยู่อันดับ6ลงเล่นไป14นัดนะครับชนะ7เสมอ3แพ้4นัดนะครับมีอยู่24คะแนนก็ มีแต้มเกาะกลุ่มผู้นำเรื่อยๆนะครับตามหลังจากฝูงวอซอแค่2แต้มเท่านั้นครับ ส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ดดิโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มกำลังเทพเลยนะครับ เพิ่งเอาชนะลิเวอร์พูลมา 3-2 แต่ว่าอันดับในคะแนนในตารางคะแนนก็อยู่กลางตารางครับอันดับ11ลงได้ไป9นัดชนะ4เสมอ1แพ้4มีอยู่13คะแนนนะครับไปดูในเรื่องของ ผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับแบบละเอียดหน่อยกริมสบี้ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2แพ้3นะครับล่าสุดเดี๋ยวพวกเขาก็เพิ่งแพ้ให้กับครูอเล็กซานดรามา 3-2 ส่วนฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2นะครับเกมที่แพ้เนี่ยก็คือการแพ้ให้กับทางฟูลแลมแล้วก็แมนซิตี้เกมล่าสุดก็ฟอร์มไฉไลเลยครับชนะลิเวอร์พูลมา 3-2 สถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งของกริมสบี้นะครับที่ชนะไป2ครั้งแต่ว่า3เกมหลังสุดเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ชนะรวดครับเกมล่าสุดก็ชนะไป 1-0 นะครับ ไปดูในเรื่องตัวผู้เล่นกริมสบี้ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพไม่มีตัวเจ็บตัวแบนส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่มีเยเกอร์ยาโมเลอุกนะครับกองกลางที่เจ็บจากเกมล่าสุดที่ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับก็จะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้ ส่วนการจัดทัพกริมสบี้ก็จะมีเจมี่วอลเกอร์แล้วก็คีแลนกรีนนะครับประสานงานในแดนกลางเหมือนเดิมส่วนกองหน้าฝากความไว้ที่เจสคาเบียเหมือนเดิมส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็อาจจะมีการ rotation นักเตะเยอะนะครับพวกคีลูอิสพอตเตอร์มาติอัสเยนเซนริโก้เฮนรี่แล้วก็แฟรงค์ออนเยนกาก็น่าจะออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับส่วนที่เหลือพวกเควินซาเดอร์ดังโกโอตราแล้วก็อิกอเทียโกก็มีลุ้นออกสตาร์ท11ตัวจริงเช่นเดียวกันครับก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดติดต่อลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดยังเหนือกว่านะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆเกมเยือนก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกมในบ้านก็ถือยอดเยี่ยมขณะที่กริมสบี้ผมมองว่าพวกเขาเนี่ยเกรดฟุตบอลยังห่างจากเบรนท์ฟอร์ดอยู่พอสมควรครับเล่นเกมยาวๆผมยังมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่าแล้วก็จะเอาชนะกริมสบี้ไปได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับจะชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับเจอกับฟูลแลมแข่งขันเวลา 02:45 นาทีครับ ไปดูฟอร์มของวีคอมอันดับ17นะครับของลีกวันเลยนะครับลงไป14นัด ชนะ4เสมอ4แพ้6มีอยู่16คะแนนนะครับส่วนฝั่งของเจ้าสัวน้อย ฟูแล่มตอนนี้ก็อยู่อันดับ 17 เลยนะครับเล่นไป 9 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 5 มีอยู่ 8 แต้มเท่านั้นนะครับก็เท่ากับว่าปีนี้ฟูแล่มกำลังหนีตกชั้นจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปดูในเรื่องของ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของวีคอมผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 นะครับล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา 3-0 เลยนะครับส่วนฝั่งของฟูแล่ม5 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวครับที่เหลือ 4 เกมที่แพ้รวดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา 2-1 นะครับส่วนสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเดี๋ยวก็เป็นฝั่งของวีคอมนะครับที่ชนะไป 1 ครั้งครับที่เหลือก็เป็นชนะของฟูแล่มทั้งหมด 4 ครั้งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เป็นฟูแล่มนะครับที่ชนะไป 2-1 ส่วนในเรื่องตัวผู้เล่นวีคอมไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนส่วนฟูแล่มเหมือนเดิมครับทอมแคนนี่โยคิมแอนเดอร์สันซามูเอลชุกวูเอเช่โรดิโกมูนิสแล้วก็แอนโทนีโรบินสันเจ็บทั้งหมดพลาดลงสนามนะครับการจัดทัพนะครับวีคอมก็จะใช้ลุกเลฮีนะครับคอยคุมเกมในแดนกลางส่วน3กองหน้าใช้คอลลี่วูดโรซามูเอลเบลแล้วก็เฟร็ดออนเยนดิมาครับส่วนฟูลแลมเนี่ยก็อาจจะมีการปรับทัพหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับส่วนตัวหลักๆอย่างอเล็กซ์อีโวบี้เอมิลสวิโลแล้วก็อาดามาตาเร่น่าจะเป็นตัวสนับสนุนราอูคิวเดสกองหน้าตัวเป้าครับก่อนเกมฟูลแลมต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าวีคอมเองเป็นทีมที่เล่นในบ้านใช้ได้นะครับส่วนฟูลแลมเองเนี่ยผมยังมองว่าช่วงหลังเนี่ยรู้สึกจะฝืดๆลงไปเยอะนะครับโดยเฉพาะประตูที่พวกเขาทำได้ในช่วง 5 เกมหลังสุดเนี่ยทำได้เพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นนะครับประกอบกับการเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาเนี่ยยังดูไม่นิ่ง สักเท่าไหร่นะครับวันนี้เจอวีคอมแม้ว่าจะอยู่ในลีกที่ต่างกันอยู่พอสมควรแต่ผมว่าวีคอมวิ่งสู้ตายแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมมองว่าฟูลแลมน่าจะเล่นแบบประคองตัวมากกว่านะครับเกมนี้เผลอๆอาจจะต้องลากยาวถึงช่วงต่อเวลานะครับแต่อย่างไรก็ตามยังมองว่าความเก่าประสบการณ์ของฟูลแลมยังดูดีอยู่เล็กน้อยนะครับสุดท้ายเชื่อว่าฟูลแลมก็อาจจะบทชนะแบบเฉือนๆเท่านั้นนะครับผมมองว่าฟูลแลมจะชนะ 2-1 หรือว่าจะต้องลากยาวไปถึงต่อเวลาพิเศษดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่วีคอมดีกว่าครับแล้วก็มองไปที่สกอร์สูงนะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างเล็กซ์แฮมเจอคาร์ดิฟซิตี้แข่งขันเวลา 3:00 ครับเป็นบิ๊กแมตช์ของเวลเลยนะครับ ไปดูผลงานของเล็กซ์แฮมก็อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพครับแต่ว่าก็อยู่อันดับ 16 นะครับแล้วไป 12 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 มี 14 คะแนนครับส่วนฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้นะครับพวกเขาก็เป็นจ่าฝูงของลีกวันลงได้ไป 13 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 26 คะแนนนะครับเท่ากับสตีฟเนชแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับไปดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของเล็กซ์แฮม 5 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นัด ล่าสุดพวกเขาก็ทำแสบนะครับเสมอโบโรบิดสเบอร์มา 1-1 ส่วนฝั่งของคาร์ดิฟผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดนะครับล่าสุดแพ้โบตัน 1-0 สถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเป็นเล็กแฮมนะครับชนะ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแล้วก็ที่เหลือ 3 ครั้งเป็นชัยชนะของคาร์ดิฟเกมล่าสุดคาร์ดิฟชนะไป 3-2 นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเล็กซ์แฮมจะไม่มีลูอิสบลันนะครับกองกลางที่เจ็บจากเกมล่าสุดส่วนคาร์ดิฟไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะครับส่วนการจัดทัพเล็กซ์แฮมเนี่ยก็จะมีทางจอร์จทอมสันแล้วก็แมตตี้เจมนะครับขับเคลื่อนเกมในแดนกลาง2คู่หัวหอกเป็นจอชวินดาร์แล้วก็คีเฟอร์มัวเหมือนเดิมส่วนคาร์ดิฟก็จะมีเดวิดเทิร์นบูนะครับประสานงานกับอเล็กซ์โซเบอร์สันส่วน3กองหน้าใช้ยูซุฟซาเลสเป็นกองหน้าตัวเป้าปีกก็จะเป็นโอมารีเคลิแมนแล้วก็อิซักเดวิสนะครับก่อนเกมเล็กซ์แฮมต่ออยู่ 0.25 ผมยังมองว่าเกมนี้เนี่ยเกมสูสีนะครับเล็กซ์แฮมเองฟอร์มในช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญฝั่งของคาร์ดิฟเองแม้ว่าฟอร์มจะแผ่วๆลงไปแต่ต้องยอมรับเลยว่าเกมที่แพ้ในส่วนใหญ่เจอทีมแข็งๆนั้นเลยนะครับในลีกของพวกเขาดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เป็นดาร์บี้แมตช์เป็นการเจอกันของ2ทีมจากเวลส์นะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้สู้กันสนุกสูสีโอกาสที่จะเสมอกันผมว่ามีสูงมากที่สุดครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่คาร์ดิฟดีกว่าจะบุกไปเสมอกับเล็กแฮม 1-1 พร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ต่อมาเป็นศึกบอลเดเบโพคารอบ 32 ทีมนะครับเป็นเกมระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็เป็น 2 ทีมจากศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับ 6 ลงไป 8 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 13 คะแนนครับส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ 4 ครับลงไป 8 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 มีอยู่ 17 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับแฟรงก์เฟิร์ตผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ 3 แล้วก็เสมอ 1 นะครับล่าสุดชนะซังเปาลีมา 2-0 ส่วนดอร์ทมุนด์ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดชนะ FC โคโลนมา 1-0 สถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 1 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งนะครับส่วนที่เหลือ 3 ครั้งดอร์ทมุนด์ชนะครับเกมล่าสุดแฟรงก์เฟิร์ตชนะไป 2-0 ไปดูในเรื่องตัวผู้เล่นแฟรงก์เฟิร์ตไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเพิ่มนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ก็จะไม่มีแค่เอเมเรชานที่เจ็บพักยาวอยู่รายเดียว ส่วนการจัดทัพของแฟรงก์เฟิร์ตก็จะมีโรบินค็อกนะครับยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟเหมือนเดิมนะครับกองกลางก็ไปดูโกลาสันโดยมี3ตัวรุกอย่างชานอูซุนชองบาโฮย่าและก็โยนาธานบูคานะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนดอร์ทมุนด์เหมือนเดิมครับมีทาง มาเซลซาบิเซอร์เฟลิกเมชานะครับประสานงานในแดนกลาง3ตัวรุกก็ยังคงเป็นเดนคาริมอาเดเยมียูเลียนบลันต์และก็เซลูกิลาซีนะครับก่อนเกมดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ 0.25 ผมยังมองว่าดอร์ทมุนด์ยังดูดีกว่านะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ระบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมส่วนแฟรงก์เฟิร์ตแม้จะชนะซังเปาลีในเกมล่าสุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ยังไว้ใจไม่ได้ก็คือเกมรับของพวกเขาเนี่ยยังค่อนข้างรั่วอยู่ดังนั้นผมมองว่าดอร์ทมุนด์นะครับถ้าเกมนี้ไม่เล่นผิดฟอร์มหรือว่ากองหน้าไม่ใช่โอกาสเปลืองน่าจะเอาชนะได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะบุกมาชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันระหว่างเอริกี้คอตบุตนะครับเจอกับทางแบไลซิกแข่งขันเวลา 2:45 นาทีครับ ไปดูในเรื่องของผลงานของทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทางทีมเจ้าบ้านนะครับ เอริกี้คอตบุตเดียตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงนะครับของลีกา3ลงไป12นัดครับชนะ8เสมอ2แพ้2นะครับส่วนฝั่งของทางแอเบไลซิกนะครับตอนนี้ก็อยู่รองจ่าฝูงครับของบุนเดสลีกาเยอรมันลงเล่นไป8นัดชนะ6เสมอ1แพ้1มีอยู่19แต้มนะครับก็ตามหลังไบเอิร์นมิวนิกอยู่เพียงแค่5คะแนนเท่านั้นส่วนสถิติการ5เกมผลงาน5เกมหลังสุดนะครับของฝั่งคอตบุตเดียชนะรวด5เกมเลยนะครับส่วนฝั่งของไลซิกผลงาน5เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครชนะ3เสมอ2ล่าสุดถล่มเอาชนะอัลส์บวกมา3ถึง6-0เลยครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องตัวผู้เล่นคอตบุตจะไม่มีตัวเจ็บตัวแบนส่วนไลซิกจะไม่มีลาเด้คูนิตคนเดียวที่พักยาวแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนการจัดทัพเอดิกี้คอตบุตเดียวก็จะมีโยนฮาสฮอฟมันแล้วก็โดมินิกพิเลวานนะครับคุมเกมในแดนกลางส่วนตัวรุกก็จะมีโทคายซิเกอร์ซี่เอริกเอลเจฮาร์ดแล้วก็ยุสตินบุลเตอร์นะครับคอยขับเคลื่อนเกมไล่ล่าตะข่ายครับส่วนไลซิกก็อาจจะมีการ rotation นักเตะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่พวกซาแวร์ซาลาเกอร์นะครับก็น่าจะคุมเกมแดนกลางส่วนตัวรุกก็จะใช้ทางอันโตนิโอนูซาแล้วก็ติเดียมโกมิสรวมไปถึงโลมูโลคอยไล่ล่าตะข่ายนะครับก่อนเกมไลซิกบุกมาต่อลูกครึ่งควบ2นะครับผมยังมองว่าบอลถ้วยของเยอรมันเนี่ยพวกที่อันดับต่ำๆของตารางคะแนนเนี่ยพวกเขามักจะสู้แล้วก็เล่นในบ้านได้ดีนะครับคอตบุตเองเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเกมรุกของพวกเขาค่อนข้างที่จะจัดจ้านจริงๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งเห็นชัดเจนเลยก็คือเกมรับก็ยังคงมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับส่วนฝั่งของทางไลซิกเนี่ยนอกจากเกมที่ชนะอัลส์บวร์กในเกมล่าสุดที่เหลือพวกเขาก็ชนะคู่แข่งแบบหืดจับมาทั้งนั้นเลยนะครับสกอร์ไม่ห่างสักเท่าไหร่แล้วก็ผมบอกว่าวันนี้ไลซิกก็อาจจะมีการ rotation นักเตะเยอะด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากดังนั้นผมมองว่าไลซิกเล่นแค่ประคองตัวให้เอาชนะคู่ต่อสู้ได้เท่านั้นนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้ไลซิกจะบุกไปเอาชนะแค่สกอร์เฉียดฉิว2-1เท่านั้นนะครับดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่เอริกี้คอตบุตพร้อมกับมองไปที่สกอร์ต่ำนะครับไปสรุปทั้ง7คู่กันอีกครั้งไปเริ่มที่ฟุตบอลอิตาลีนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนาโปลีเจอ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างเลเช่กับนาโปลีแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งก่อนเกมนาโปลีต่อ1ลูกครับให้เลือกเชียร์นาโปลีจะชนะ 1-0 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างอาตาลันตาเจอเอซีมิลานแข่งขันเวลา 2:45 น.ก่อนเกมเอซีมิลานต่อเสมอให้เลือกเชียร์อาตาลันตาครับจะชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงคาราบาวครับกริมสบี้ทาวน์เจอเบรนท์ฟอร์ดเวลา 2:45 น.ก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดต่อลูกครึ่งให้เลือกเชียร์เบรนท์ฟอร์ดจะชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างวีคอมวาเดเลอร์เจอฟูลแลมเวลา 2:45 น.ก่อนเกมฟูลแลมต่อลูกครบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์ไปที่วีคอมจะแพ้ฟูลแลม 2-1 พร้อมสกอร์สูง เกมระหว่างเล็กซ์แฮมเจอคาร์ดิฟเวลาตี 3ก่อนเกมเล็กซ์แฮมต่อ 0.25 ให้เลือกเชียร์คาร์ดิฟจะเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำ เดเบโพคาวรอบ 32 ทีมแฟรงก์เฟิร์ตเจอดอร์ทมุนด์เวลาเที่ยงคืนครึ่งก่อนเกมดอร์ทมุนด์ต่อ 0.25 ให้เลือกเชียร์ดอร์ทมุนด์ชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูง ส่วนคู่สุดท้ายเอริกี้คอตบุตเจอแอร์เบไลซิกเวลาตี 2:45 นาทีก่อนเกมไลซิกต่อลูกครึ่งควบ2ให้เลือกเชียร์ไปที่เอริกี้คอตบุตจะแพ้ไลซิกแค่ 2-1 พร้อมสกอร์ต่ำนะครับส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆวันนี้ก็เลือกไป1คู่นะครับก็ขอเลือกไปที่ศึกฟุตบอล เดเบโพคาครับเกมระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตกับดอร์ทมุนด์เวลาเที่ยงคืนครึ่งก่อนเกมดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ 0.25 ให้เลือกเชียร์ดอร์ทมุนด์ชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูงนะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลทั้ง 7 คู่ที่ได้มาฝากกันในวันนี้นะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP นอกจากนี้ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์ ในกลุ่มมีการนำเรื่องมาสดตกลงเป็นความเด็ดชี้ทางรวยลงโต๊ะความในบินเดียวครับเราเดินมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราไว้ด้วยเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ